สวัสดีครับ เค พี Pro Superbike นะครับ วันนี้พามานำเสนอรถที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะครอบครองนะครับ กับ Suzuki ครับ Hayabusa นะครับ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ คันนี้จดทะเบียนเดือนสิงหาคม สองพันสิบเอ็ด นะครับ จอดเฉยๆก็หล่อแล้วนะครับ ความใฝ่ฝันของผู้ชายทุกคนครับ รู้จักบิ๊กไบค์คันแรกก็น่าจะเป็นรุ่นนี้เลยครับ ใครๆก็พูดถึงครับสมัยก่อน Hayabusa เช่นเคยนะครับ ผมพามาดูรอบคันรถก่อน ค่อยเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันนะครับ คันนี้แต่งมาล้นๆเลยนะครับ สิ่งที่ควรใส่ในตัวรถนี้ แทบมีมาหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ เขามุกวิ้งวิ้งเลยนะครับ สีสวยมาก ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้ได้รถมาแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูมิติด้านหน้าสวยงามครับ สวยนะครับ แต่งมาให้ครบๆแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันครับ กับชิ้นแรกกับท่อของสำนักโยชิมุระครับ สวยนะครับ สีล้อทองวิ้งวิ้งสวยๆเลยนะครับ น็อตทุกจุดอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะครับ เกียร์ยงครับ ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ ครอบเบาะคนซ้อนนะครับ ให้มาให้ครบๆแล้วนะครับ ไฟเบรกแต่งนะครับ เป็นสีออกค้ำๆครับ มืดๆหน่อยหล่อๆหน่อย ตัดกับตัวรถสีขาวได้สวยงามมากเลยนะครับ ครอบถังคาร์บอนครับ เพียวคาร์บอนนี้บางๆสวยๆเลยนะครับ เข้ากับร่องของรถเลยนะครับร่องถังรถ กันรอยถังด้านข้างครับ ขับขี่จะได้ control รถง่ายครับ ยางพีแรลลี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ Super Corsa นะครับ ล้อโซ่สองนะครับ ปั๊มเบรกคู่หน้าให้มาเป็นของโทกิโกะนะครับ สภาพดีสวย รุ่นนี้มี เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสีรถครับสวยมาก การเบรกการขาแต่งนะครับ ให้เข้ากับสรีระของอุ้งมือเราได้นะครับ ชิวหน้าแต่งก็จัดมาแล้วนะครับ สีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผม สตาร์ทให้ดูเลขไมล์กับฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้วิ่งมาแล้ว สองหมื่น กิโลนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ สองหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับ ทีนี้ผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันบ้าง นี้แป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้ต้องเอาขาตั้งขึ้น เอาขาตั้งลงนี้สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับ มันเป็นระบบ safety ของมัน เสียงท่อเพราะๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่เข้าเกียร์ N อยู่นะ แต่ระบบ safety ของมันถ้าเกิดเอาขาตั้งลงปุ๊บ เครื่องก็จะดับเลยนะครับ เป็นระบบ safety ของมันครับ ก็เลยไม่ได้ให้ดูท่อตอนที่บิดนะครับ เพราะว่ามันต้องตั้งรถครับผม สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่หาสะสมอยู่นะครับ คันนี้สภาพแจ๋วจริงๆครับ แวะมาชมก่อนไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ตั้งอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และเช่นเคยครับ สำหรับลูกค้าที่ฐานเงินเดือนสูง เครดิตดีโดยตลอดสามารถดาวน์เพียงขั้นต่ำที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ไปซิ่งเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ สานฝันวัยเด็กนะครับ และเป็นรถที่ขี่เข้าโค้งได้มันมาก องศาการเลี้ยวอะไร มิติตัวรถ ในการใช้งานจริงนี้แบบดีเยี่ยมจริงๆครับ ไม่ได้ไม่ได้แค่ ซี ซี สูงเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นรถที่ขับขี่ได้ดีจริงๆครับ สามารถดูรีวิวต่างประเทศดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ